พรัมมาจะโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลี อันทิวรังอายาจทะสันติทะสัตตาปรชคชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัปปะ กันจะจิตตังชีวิตพหุ ทีละตีณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนานำหลัก สัจธรรมคำสั่งสอนขององค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแสดงเพื่อเทศน์คือบรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชน ได้สดับรับฟังเพื่อเพิ่มพูน สติปัญญาพอสมควรแก่เวลา ในโอกาสวันนี้ ด้วยว่าวันนี้ เป็น ทางเจ้าภาพ ได้มีศรัทธา เจ้าภาพมีปอกมุนกคำสองสีเป็นเก้าอมเรลูกเต้าลันเดน ก็ได้มาระลึกก็ได้อาราธนาพระสงฆ์องค์เจ้า ได้มาสวดอภิธรรมมีการเทศน์ทุกคืน เพื่อจะได้อุทิศสุกุศลทักษิณานุปทาน คือแก่แม่คำมูลคำสองสีผู้หลงรับขันจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้า ก็จะนำพระบุญกุศลทั้งหลายนี้ เพื่อเป็นเสบียง นำไปตั้งหน้า เพื่อจะอุทิศกุศลทักษิณานุปทานทั้งหลายเป็นบุญกุศลไปเบื้องหน้าต่อไป เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ ก็บรรดามีลูกตาหลานเป็นพ่อบุญนกคำสองสีพร้อมด้วยลูกเต้าหลานเหลนเป็นเก้าเป็นประธานพร้อมด้วยวงศาคณาญาติตลอดถึงท่านที่เคารพและนับถือ ได้เสียสละเวลามาร่วมบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานไปหาผู้วายชนคือแม่คำมูล คำสองสีเป็นการแสดงน้ำจิต และน้ำใจ ห่วงหาอาลัยผู้ที่จากไป สำเร็จด้วยกตัญญูกตเวที ตามจารีตประเพณีที่คนเฮาได้สืบทอด และปฏิบัติกันมา ตลอดทุกวันนี้ ด้วยเหตุว่าผู้ที่จากไปนั่นคือแม่คำมูลคำสองสีแม่ยังมีชีวิตอยู่ อยู่เป๋นผู้ประพฤติปฏิบัติชอบตั้งตนอยู่ในศีล กิ๋นอยู่ในธรรม มีอัธยาศัยโอบอ้อมอารี มีน้ำใจ๋กว้างขวาง เสียสละจ้วยเหลือเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและสังคม ศรัทธาตังหลาย เป๋นนิยมชมชอบยกย่องแก่ผู้ได้คบหาสมาคม และสาธุชนทั่วไป ทั้งใก้และไก๋ แต่คนเฮาทุกคนทุกรูปทุกนาม ทุกเชื้อชาติภาษา อันเกิดมามียศ มีอำนาจ มีต๋ำแหน่งหน้าตี้ก๋านงาน เป๋นคนดี มีความฮู้สักปานใดก็ต๋าม ศรัทธาตังหลาย ก็หาได้ล่วงป๊นกฎสัจธรรมไปได้ นับแต่เกิดมาเป๋นเด็กครั้งแรก จากร่างก๋ายอวัยวะทุกส่วนก็เริ่มแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปต๋ามกาลเวลา ไปต๋ามกาลเวลา ต๋ามสภาพของมัน จ๋นเถิงวาระสุดท้ายของชีวิต ดังตี้บาลีบทนึ่งได้ตรัสไว้ว่า ยังกิญจิ สมุหยธัมมัง สัพพะตัง นิโรธังธัมมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป๋นธรรมดา สิ่งนั้นหมดล้วนมีแต่ความดับไปเป๋นธรรมดา คือทุกสิ่งในโลกนี้ ทั้งมีชีวิตและวิญญาณ และบ่มีวิญญาณก็ต๋าม มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแปรปรวนไปในท่ามกลาง มีความแตกสลายไปในที่สุด ดังบาลีพุทธภาษิตตรัสไว้ว่า สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพสังขาราอนัตตา แปลความว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงบ่เตี้ยง สังขารทั้งหลายก็เป๋นตุ๊กข์ สังขารทั้งปวงก็เป๋นอนัตตา ตี้ว่าอนิจจัง ความบ่อยู่คงตี้ แปรปรวน ปรวนแปรไปต๋ามกาลเวลา เป๋นเด็ก เป๋นหนุ่ม เป๋นสาว เป๋นคนแก่ คนเฒ่า และชรา ทุกขัง ความเป๋นตุ๊กข์ในสังขาร บ่อยู่ในสภาวะดั้งเดิมได้ มีเจ็บปวดทรมาน เรียกว่าทุกขเวทนา อัตตนา อัตตา นัตตานา ตะตา บ่มีตั๋วต๋นบังคับมันไว้ได้ อวัยวะทุกส่วนในร่างก๋ายของคนเฮานั้น บ่อยู่ในอำนาจของเฮาได้ ต๋าก็จะมัว ต๋าจะไปมัว ผมจะไปหงอก เขี้ยวจะไปหล่อน หรือว่าฟันจะไปหลุด เพราะฉะนั้น ผิวหนังที่เคยหย่อนยานผิวหนังจะไม่หย่อนยานหูได้ยินสัญญา ขาดต่อไปหา หนวกก็หาบ่ได้เพราะฉะนั้นมีบาลีตอนหนึ่งบอกว่าสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเพราะมีปัจจัยปรุงแต่ง ขึ้นอยู่สองอย่าง สิ่งที่มีวิญญาณเรียกว่าอุปทินกสังขาร สังขารที่มี ใจคองเช่นคนสัตว์มีจิตวิญญาณอนุทินนกสังขารสังขารที่บ่มีวิญญาณ ครอบครองเช่นบ้านเรือนวัตถุสิ่งของต้นไม้ภูเขารถเรือเป็นต้นศรัทธาทั้งหลาย อย่างใดก็ตามมีวิญญาณบ่มีวิญญาณก็ตกอยู่ในหลักอนิจจังบ่มั่นแท้ บ่เที่ยงแท้เหมือนกัน หรือ จะกล่าวว่าชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงก็คงบ่ผิดความเปลี่ยนแปลงของคน ความเปลี่ยนแปลงของคนเรียกว่าชราสมัยใหม่เรียกว่าทรัพย์ เปลี่ยนทรัพย์ว่าคือฟังหน้าปอ หดหูหูใจว่าผู้สูงอายุ ส่วนมากคนอยู่ในวัยประถม มัชฌิมาวัยวัยต้น วัยครึ่งกลาง ครึ่งของชีวิต ยังพอบ่หันหรือว่าลืมนึกว่าชรากำลังรออยู่ข้างหน้า ร่างกายแก่แต่จิตใจยังบ่แก่ ยังหลงเพลิดเพลินลืมตัวมัวเมาด้วยอำนาจกิเลสและตัณหาเรียกว่าอุปทานศรัทธาทั้งหลายเพราะฉะนั้น ปฏิฆฉันทชราแก่ปกปิดต่อเมียสู่วัยฉิมวัย ปัจฉิมวัย50 60 ปีขึ้นไปจะเริ่มรู้สึกว่าแก่ชราเพราะกำลังลดน้อยถอยลงทุกขณะเรียกว่าอปฏิชตาอาฉันทะ ฉันนะชราแก่ ปิดเลยบ่ปกปิดไว้บ่ได้เพราะว่าเดินสามขาตาสองจั้น มีส่วนที่สุดต้องยอมแพ้ การเพราะว่าชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงเป็นกฎของธรรมชาติทุกชีวิตหรือเวลาอยู่ในโลกน้อยไปทุกวัน ดังพุทธวจนะบาลีบทหนึ่งได้ตรัสไว้ว่าอาเจตติกาเลตะ ละยันตะรัตติโยวายโยคุณาอนุกัมปังคัจ ชะหันติความว่า วันคืนย่อมล่วงไปกาล เวลาย่อมผ่านไปฉันใด จั้นแห่งวัยย่อมลดลำดับไป นักปราชญ์ผู้รู้ได้กำหนดอายุคนไว้สูงสุด 75 ปี๋ ศรัทธาตังหลาย เท่ากับว่าอยู่ได้ 27,375 วัน เช่นขณะนี้เฮาอายุ 40 ปี๋ หมดไปแล้ว 14,600 วัน ถ้าว่าเหลืออีก 12,775 วัน อายุจะครบ 60 ปี๋ หมดไปแล้ว 21,700 เหลืออยู่ 5,475 วัน เป๋นต้น อานิสงส์ก๋านได้ฮับฮู้ความจริง อนิจจังบ่อยู่คงตี้ ก็จะบ่ได้ประมาท เพราะมัวเมาว่าเฮายังหนุ่ม ยังสาว บ่เฒ่า บ่แก่ บ่เจ็บ บ่เป๋นอะหยังสักเตื้อเลย เพราะชีวิตยังมี บ่มีนิมิต บ่มีนิมิตบอก เฮาจะต๋ายวันพูก หันหน้าผ่อหน้าบ่หัน เพราะฉะนั้นหมายความว่าความต๋ายเกิดได้ทุกขณะ ทุกเวลานาที ฉะนั้นควรรีบทำประโยชน์ ประโยชน์ส่วนตน ประโยชน์ส่วนต่อสังคม ในฐานะตี้เฮาเป๋นจาวพุทธ ควรรักษาศีล ประพฤติ ปฏิบัติประพฤติอยู่ในสัมมาปฏิบัติ มีคุณธรรม สัจธรรม จริยธรรม บำเพ็ญกุศล เข้าวัดเข้าวา ฟังเตสน์ ไหว้พระ สวดมนต์ เปื้อหื้อจิตใจ๋สุขสดชื่น เบิกบานต๋ามเวลาและก็โอกาส ศรัทธาตังหลาย เกิดมาหนึ่งจาติ อย่าโอกาส ละโอกาสทำความดี แม้ว่าร่างจะเป๋นผงผงธุลี ก็ขอหื้อมีคุณงามความดี ฝากไว้กับโลก ศรัทธาตังหลาย คืนวันขัดประดับลงลับล่วง ท่านทั้งปวงรีบสร้างเสริมทางกุศล คนพินิจคิดถึงรำพึงตน อายุคนนั้นมีน้อย บ่ถึง 100 ปี๋ ศรัทธาตังหลาย ก๋านตี้ศรัทธาอาตมาได้ชี้แจงสัทธรรมเทศนาในค่ำคืนนี้ ก็เปื้อจะได้อุทิศกุศลทักษิณานุปทานตี้บรรดาสามีกา ลูกเต้าหลานเหลนญาติพี่น้อง ได้อาราธนาหื้อพระสงฆ์มาสวด มาเตสน์ทุกค่ำคืนนี้ อาตมาก็บ่ใจ้นักเตสน์ ก็ปอ พอไปได้ก็บ่ได้ศึกษา บ่ได้ไปอบรม ไปนักเทศน์ เพราะฉะนั้นท้ายสุดนี้ก็เป๋นจะอุทิศกุศลทักษิณานุปทานนี้ หื้อไปยังดวงวิญญาณของแม่คำมูล คำสองสี ผู้ล่วงลับขันจากโลกนี้ไป ก็จะได้โมทนาสาธุ ฮับเอาส่วนบุญส่วนกุศลไปเสวยในภพหน้าต่อไป ท้ายสุดแห่งธรรมเทศนานี้ ขอบุญกุศลตี้เจ้าภาพญาติมิตรได้อุทิศให้วันนี้ จงเป๋นบุญกุศล จงสำเร็จแก่แม่คำมูล คำสองสี ผู้จากไป ต๋ามคติวิสัยในสัมปรายภพเบื้องหน้าทุกประก๋าน เทศนาวสาเนในเรื่องชีวิตคือก๋านเปลี่ยนแปลง ก็ขอจบลงคงไว้เพียงเต้าอี้ เอวังก็มีด้วยประก๋านฉะนี้
สาธุ